หน่วยการเรียนรู้สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ เรื่องสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเดือนนะคะ ในสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ นะคะ หน่วยสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เด็กๆ รู้จักสิ่งแวดล้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จัก เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งแวดล้อมแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ สอง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเองค่ะ ค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะเด็กๆ เช่น อากาศ ดิน น้ำ ป่าไม้ และสัตว์ต่างๆค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ และก็เป็นประโยชน์ในการใช้งานนะคะ เช่น โรงเรียน วัด บ้าน ถนน และรถยนต์ต่างๆค่ะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ หนึ่ง เด็กๆนะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปปลูกต้นไม้นะคะ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ ต้นไม้ก็จะให้ร่มเงากับเด็กๆนะคะ จะทำให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ สอง เด็กๆนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าอย่าไปเผาขยะและใบไม้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดควันและก๊าซพิษนะคะ จะทำให้อากาศร้อนนะคะเด็กๆ
อ่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อม มีด้วยกันสองประเภทคือ หนึ่งสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาตินะคะเช่น อากาศ ใช้ในการหายใจของมนุษย์และสัตว์ ดินใช้ในการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยของมนุษย์และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ น้ำใช้ในการดื่มกินและชำระล้างสิ่งสกปรก สองประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่น บ้านเป็นที่อยู่อาศัย โรงเรียน เป็นแหล่งการเรียนรู้ของเด็กๆทุกๆคนนะคะ รถยนต์ มีประโยชน์ในการเดินทางต่อไปเป็นโทษของสิ่งแวดล้อมนะคะโทษของสิ่งแวดล้อมมีดังนี้หนึ่งน้ำท่วมน้ำท่วมเกิดจากผู้คนนะคะตัดต้นไม้ทำลายป่าและไม่มีการปลูกทดแทนเวลาฝนตกจึงทำให้เกิดน้ำท่วมได้น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ สองอากาศร้อนอากาศร้อนเกิดจาก การที่คนเผาขยะ เผาฟางข้าวในนานะคะทำให้เกิดก๊าซพิษและควัน และก๊าซพิษและควันนั้นนะคะ มันไปทำลายชั้นบรรยากาศทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ
นะคะคุณครูนะคะก็มีคำศัพท์นะคะมาฝากเด็กๆนะคะสองคำนะคะคำที่หนึ่งนะคะ river แม่น้ำอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ river แม่น้ำคำที่สองค่ะเด็กๆ mountain ภูเขาพูดตามคุณครูนะคะ mountain ภูเขาวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆคนไหนนะคะไม่เข้าใจนะคะบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะให้เปิดดูซ้ำๆบ่อยๆนะคะวันนี้นะคะครูเดือนก็ต้องไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย